สวัสดีครับเพื่อนชาว PHPWind วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ตั้งกระทู้แล้วก็แทรกภาพ แล้วรวมทั้งไฟล์วิดีโอ ในกระทู้ด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นก็เปิด หน้าเว็บขึ้นมานะครับ เราก็เลือกหมวดฟอรัม ที่เราต้องการ ตั้งกระทู้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตั้งกระทู้นะครับ ผมก็เอาข้อความที่ผมพิมพ์แล้วนะครับ ฉบับล่าง ก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ <coughs> ปรับ แต่งค่าได้นะครับสี เลือกสีตัวอักษร เลือกตัวหนา ขนาด ปรับให้ใหญ่ได้ นะครับแล้วก็ ตรงนี้ผมจะแทรก ไฟล์ภาพ ก็ enter ลงมาหน่อย ก่อนนี้ครับก็แทรกรูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็ อัพ เลือกไฟล์นะครับ ผมก็เลือกไฟล์ในเครื่องออกมานะครับ ก็รอจนกว่าว่าอัปโหลดเสร็จเมื่อไหร่ก็ คลิกนะครับ รางวัลเสมาธรรมจักร <coughs> ต่อไปก็จะแทรก ไฟล์วิดีโอนะครับ ไฟล์วิดีโอตรงนี้ต้องใช้โค้ดนะครับโค้ดคือตัวนี้ครับ โค้ดอันนี้จะต้องเอ่อ วางโค้ดตัวนี้ห่างนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเอา วิดีโอ YouTube นะครับโค้ดวิดีโอ YouTube ก็ตรงนี้นะครับหลังเท่ากับตรงนี้แล้วก็ไม่มีเครื่องหมายอื่นต่อไม่มีเครื่องหมาย and หรือว่าอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็ก๊อปโค้ดตัวนี้มานะครับ แล้วก็มาวางมาวางมาวางตรง โค้ดตรงนี้นะครับ ครับอันนี้ลบช่องว่างนิดหนึ่งหนึ่งช่องนะครับ มันเป็นคลิปนิดหนึ่งนะครับถ้าไม่งั้นจะวิดีโอจะไม่ จะไม่โชว์ครับอ๋อใส่ชื่อกระทู้ก่อนนะครับ ใส่ชื่อกระทู้ ครับใส่ชื่อกระทู้แล้วก็ คลิกเผยแพร่นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับรูปมาแล้วครับ โอเคครับไฟล์วิดีโอมาแล้วครับ มันไม่มี บี บี Code เหมือนกับ แปดจุดเจ็ด นะครับ ก็ วันนี้ก็คงแนะนำไว้เท่านี้ก่อนนะครับธรรมะสวัสดีครับ